เกิดเหตุดอกไม้ไฟระเบิดในวัดฮินดูแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของอินเดียทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากค่ะ คลิปวิดีโอบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุดอกไม้ไฟระเบิด ภายในวัดปุตติงกัน ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐเกรละของอินเดียทำให้เกิดเพลิงไหม้สิ่งปลูกสร้างในวัดได้รับความเสียหายอย่างหนัก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบผู้เสียชีวิตมากกว่า 100 คน และได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ 200 คน หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งส่งตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปยังวิทยาลัยการแพทย์และโรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อรับการรักษาแล้วค่ะ ขณะที่นายนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดียกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของรัฐเกรละ ได้สั่งเจ้าหน้าที่สืบสวนสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด ขณะที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่าเหตุระเบิดครั้งนี้เกิดจากสะเก็ดประทัด กระเด็นไปตกบริเวณคลังเก็บดอกไม้ไฟที่เตรียมไว้สำหรับการเฉลิมฉลองเทศกาลวิชู ซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่ของชาวฮินดู และจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ค่ะ